คราวนี้เนี่ยมาดูโพลของสำนักโพลภาคเอกชนกันบ้างนะคะ คือบริษัทนี้เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ทำงานด้านการวิเคราะห์ข้อมูลโซเชียลมีเดียซึ่งเดี๋ยวนี้มีความจำเป็นอย่างมากกับพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ บริษัทห้างร้านต่างๆ ที่เขาก็ซื้อโฆษณาอย่างมหาศาลในโซเชียลมีเดียเขาก็ต้องไปดูว่า เอ้ย กลุ่มลูกค้าเขาอยู่ตรงนั้นตรงนี้จะยิง ad ทำอะไรให้มันคุ้มค่าที่สุดยิง ad ไปแล้วคุ้มค่าไหม ก็จะมีบริษัทเหล่านี้แหละที่จะ ลงลึกไปถึงข้อมูลนะคะว่ามันมีประสิทธิผลประสิทธิภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง ทีนี้พอถึงช่วงเวลาของการเมือง เขาก็ใช้ความรู้ความสามารถความถนัดความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ยมาดู เจาะลึกเทรนด์การเมืองเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าใครครองใจกลุ่มไหนบ้าง อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของ Wisesight นะคะ ซึ่งเป็นผู้นำด้านการวิเคราะห์ข้อมูลโซเชียลมีเดียน่าสนใจค่ะ เพราะว่าทำให้เราได้เห็นภาพเห็นกราฟที่ชัดเจนมากๆนะคะ ว่าการเติบโตของบางพรรค การดิ่งลงของบางพรรคเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แต่ละกลุ่มด้วยนะ เขาแยกกลุ่มนะ เขาแยกกลุ่มซึ่งทำให้เราได้เห็นว่า อ๋อ กลุ่มนี้เนี่ยสามารถมีพรรคการเมืองนี้สามารถที่จะครองใจคนกลุ่มนี้ได้นะคะ ไปดูเขาบอกว่าเขาเป็นการนำเสนอมุมมองใหม่ผ่าน Virtual Persona นะคะ โดยใช้เทคโนโลยี Synthetic Research สำรวจคะแนนความนิยม สี่ กลุ่มเป้าหมายหลัก มีกลุ่มไหนบ้าง เอากลุ่มแรกก่อน กลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะ กลุ่ม Gen Z แล้วก็ First Jobber คือคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ เพิ่งที่จะเพิ่งเริ่มต้นในการทำงาน หรือคนรุ่นใหม่นั่นเอง คน Gen Z นะคะ คนกลุ่มนี้คุณดูกราฟค่ะ คุณดูกราฟนี่มันเห็นชัดแบบไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะคะ เอ่อเขาแบ่งเป็นสีนะคะอ่ะสีส้มแน่นอนก็เป็นพรรคประชาชนนะคะ แล้วก็มีพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยฉันดูในนี้ไปด้วยนะ เพราะว่าตาไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> ฉันขออนุญาต ดูผ่านมือถือไปด้วยแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็เล่าให้ฟังแบบชัดเจนนะคะอ่ะทีนี้มาดูกราฟแรกนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มของ Gen Z แล้วก็ First Jobber กลุ่มนี้ พรรคประชาชนได้ใจได้คะแนนไปแบบทิ้งห่างจริงๆนะคะ กวาดคะแนนสูงสุดถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทิ้งห่างคู่แข่งยึดพื้นที่คนรุ่นใหม่ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูจากกราฟนี่ชัดเจนมากนะคะพรรคประชาชนเนี่ยมีแต่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในขณะที่ พรรค สีแดงนะคะ พรรค เพื่อไทยนะคะ พรรคเพื่อไทยตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะขยับขึ้นแต่ว่าตอนหลังนี่ก็ ดิ่งลงนะคะภูมิใจไทยนี่ก็ทรงๆแล้วก็มีพรรคไทยก้าวใหม่ไทยก้าวใหม่ก็คือพี่เอสุชัชวีเนี่ยแหละค่ะพรรคไทยก้าวใหม่ก็ดูเหมือนว่าอยู่ในความสนใจด้วยนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่ไม่ขยับขึ้นนะคะมันไม่สามารถจะสู้พรรคอื่นๆได้นะคะพรรคประชาชนนี่ทิ้งห่างไปดูอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มต่อไปค่ะเป็นกลุ่มข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะปรากฏว่ากลุ่มนี้เพื่อไทยค่ะยืนหนึ่งนะคะสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อไทย สีแดงนะคะเส้นสีแดงเนี่ยแต่ว่าคะแนนความนิยมก็ยังคงแบบขึ้นขึ้นลงลงยังสวิงสวิงอยู่แต่ถือว่ายังทิ้งห่างจากพรรคอื่นทิ้งห่างจากพรรคประชาชนแล้วก็ทิ้งห่างจากภูมิใจไทยแล้วก็กลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจกลุ่มยังไม่ตัดสินใจเนี่ยถือว่าน้อยน้อยมากๆในกลุ่มนี้นะคะดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจไปแล้วอยู่ที่พรรคเพื่อไทยยืนหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าคุณถ้าคุณเห็นกราฟเนี่ยสีส้มกับสีน้ำเงิน มันเริ่มมีการเบียดขึ้นมานิดหนึ่งเริ่มขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะคะค่อยๆเบียดแย่งชิงฐานเสียงคนกลุ่มนี้นะคะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีแบบมีทั้งเอ่อเหมือนจะขึ้นแล้วก็ตกลงแล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งแต่ว่าในขณะที่พรรคประชาชนกับภูมิใจไทยก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆขยับขึ้นมาเช่นเดียวกันแต่ยังทิ้งห่างจากเพื่อไทยอยู่ไปดูสนามภาคใต้โอ้โห สนามภาคใต้เนี่ยนะคะบอกเลยว่า บอกเลยว่ามันแบบ ประชาธิปัตย์กลับมาแล้วถ้าดูจากผลการสำรวจนี้ของ Wisesight นะคะ ประชาธิปัตย์กลับมาแล้วในพื้นที่ของภาคใต้เพราะคุณดูกราฟสีฟ้าพุ่งปื๊ดเลย ปื๊ดตอนแรกนี่ยังแบบตอนแรกนี่คือเรียบราบเรียบมากนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลยค่ะประชาธิปัตย์กลับมาพุ่งทะยานสู่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงกลางเดือนนะคะทวงพื้นที่เดิม ที่มั่นของตัวเองกลับคืนมาได้สำเร็จในขณะที่คุณดูสีส้มพรรคประชาชนพรรคประชาชนตอนแรกเนี่ยนะคะก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆขยับขึ้นมาแต่ว่าช่วงเวลาเดียวกันกับที่พรรคประชาธิปัตย์พุ่งสูงขึ้นเนี่ยพรรคประชาชนก็ดิ่งหัวปักลงมาในขณะที่พรรคภูมิใจไทยนะคะพรรคภูมิใจไทยก็มีลักษณะของเอ่อกราฟก็ใกล้เคียงกันนะคะตอนแรกเนี่ยก็จะทรงๆเหมือนกับว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันพอๆกันกับพรรคประชาชนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเอ่อ กราฟนี่ก็ดิ่งลงมานะคะส่วนสีชมพู สีชมพูคือพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะคุณผู้ชม พรรครวมไทยสร้างชาติถ้าคุณเห็นเส้นเนี่ยน่าสนใจมากนะคะตอนแรกรวมไทยสร้างชาติจะขึ้นอย่างนี้เลยกำลังจะขึ้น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 แต่พอมาจนถึงช่วงประมาณ เอ่อกลางเดือนนะคะกลางเดือนพรรครวมไทยสร้างชาติดิ่งลงหัวปักลงพื้นเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ราบเรียบอยู่บนฟลอร์เลยค่ะติดฟลอร์เลยนะคะสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติ นี่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปเมื่อสักครู่คุณสาธิตวงศ์น้ำเตยบอกว่าถ้ามองว่านี่เป็นเกมการเมืองเรื่องการปล่อยข่าวเนี่ยก็คงจะเห็นว่าในพื้นที่ของภาคใต้ประชาธิปัตย์กำลังมาแรงนะคะแล้วก็แรงจริงๆสำหรับประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้และไปดูกลุ่มสุดท้ายกลุ่มของผู้สูงอายุในภาคอีสาน ในภาคอีสานเนี่ยเป็นการขับเคี่ยวกันของหลักๆแล้วเนี่ยนะคะก็อู้หลายพรรคการเมืองนะคะในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะคะเพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็ยังมีพรรคประชาชนด้วยเนี่ยนะคะ กราฟนี้ก็น่าสนใจในกลุ่มของผู้สูงอายุภาคอีสานค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ฐานที่มั่นเดิมของเอ่อฐานที่มั่นเดิมเริ่มสั่นคลอนแล้วนะคะเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยกลายเป็นผู้นำของคนกลุ่มนี้ค่ะในขณะที่พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยตอนแรกดูเหมือนจะขับเคี่ยวมากับพรรคประชาชนนะคะแต่ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรอยู่ดีๆหัวปักลงดิ่งพื้นเลยค่ะในช่วงเวลา ประมาณกลางเดือนมกราคมเนี่ยนะคะหัวปักดิ่งพื้นเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาบ้างในขณะที่พรรคประชาชนเนี่ยตอนแรกก็สูสีคู่คี่มานะสีแดงกับสีส้มนะคู่คี่กันมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่เมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมาจนกระทั่งมาจนถึงช่วงต้นเดือนมกราคมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคะแนนก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้นขยับขึ้นมาเรื่อยๆในกลุ่มของผู้สูงอายุในภาคอีสานด้วยนะคะ เออในขณะที่ภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็ยังแบบทิ้งห่างทิ้งห่างจากพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยอยู่ไม่น้อยก็ยังแบบทรงๆภูมิใจไทยยังคงทรงๆอยู่นะคะนี่เป็นสี่กลุ่มเป้าหมายหลักของแต่ละพรรคการเมืองซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลที่ทำให้เราได้เห็นแต่อันนี้เนี่ยเป็นการเจาะไปที่กลุ่มการวิเคราะห์ในโซเชียลมีเดียนะคะโดยเขาก็วิเคราะห์ข้อมูลพบว่าการวิเคราะห์การสำรวจในช่วงมกราคม สองพันยี่สิบหก เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงว่าการเมืองไทยกำลังอยู่ในภาวะเปลี่ยนผ่านและมีความผันผวนสูงค่ะโดยไม่มีพรรคการเมืองไหนสามารถครองความเป็นเจ้าสนามได้ในทุกพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยวิเคราะห์ว่านี่อาจจะไม่ใช่การต่อสู้บนฐานคะแนนจัดตั้งแบบเดิมอีกต่อไปแต่วัดกันด้วยความเร็ว ความเร็วในการตอบสนองต่อประเด็นสังคม และประสิทธิภาพของการสื่อสารค่ะ ซึ่งพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงฐานเสียงเก่า แล้วก็สร้างผู้นำใหม่ได้ตลอดเวลา ผู้ที่ปรับตัวได้ช้าอาจจะถูกทิ้งห่าง และผู้ที่เคยถูกมองข้ามอาจจะกลับมาได้ในชั่วข้ามคืน นี่เป็นการวิเคราะห์ของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญพื้นที่โซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ ไม่แพ้การ เดินหาเสียงหรือว่าในสื่ออื่นๆของพรรคการเมืองนะคะ พื้นที่โซเชียลมีเดียสามารถกำหนดความคิดของผู้คน สามารถที่จะนำเทรนด์สามารถที่จะนำกระแสของผู้คนได้และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเช่นเดียวกันในพื้นที่ของโซเชียลมีเดียค่ะ